นอนไม่เต็มอิ่มเลย
Uncertainty ซึ่งเดี๋ยว
ข้าวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว ก็คือวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเรียนปีสามเทอมสองโอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าก่อนวันนี้ก็หวังว่าจะ vlog ได้เยอะๆ สองร้อยปีทุกเดือนเหรอ แบมมาแล้วค่ะแบม มินนี่ก็มาแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย
จริงโอเค เดี๋ยวใกล้เรียนแล้วอีกอีกสิบนาทีเราก็จะเริ่มเรียนแล้วค่ะ
Common อย่างหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้มาที่แผนก therapy แบบเครื่องฉายรังสีทั่วโลกที่เคยใช้กัมมันตรังสีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเม็ดโคบอลไม่เยอะกินน้ำไม่เยอะ แล้วกั้นไว้นะ มีซอสของ uncertainty แต่เขา
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาดูเครื่องไลแน็กค่ะ โอเค เหรอ
ก็จะเขียนรุ่นเอาไว้ให้ว่าเป็น vital beam อันนี้ลงแบบนี้ แล้วก็ในแนวรองรองก็คือมีการเคลื่อนไปใช้อิเล็กตรอนเนื่องจากว่ามันมีการกระเจิงได้ง่าย
รู้สึกก็คือเครื่องหรูมากค่ะ ห้องใหม่มากแบบตึกใหม่ไง
ข้างในมันจะมีตัว ซอสอยู่เนาะมันก็จะมีระบบที่ทำให้ซอสอ่ะมันเคลื่อนมาตำแหน่งที่จะฉายได้
โชคดีนะเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งก็จะ
หน้ากากมันจะมีน็อตเอาไว้เสียบ
เมื่อกี้เราก็ไปดูเครื่องโคบอลหกสิบ กับเครื่องนะ conventional sim ใช่ก็จะเป็นเครื่องเก่าของโรงพยาบาลเรา แต่ว่าคลิปแรก ๆ ก็จะเป็นตึกใหม่ที่เป็นเครื่องไลแน็กแบบเพิ่งมาลงเลย มันก็จะดูดีหน่อย โอเค ตอนนี้ก็จบแล้ว เรา <laughs> จะไปหาข้าวกินกันค่ะ เพราะว่านี่จะเที่ยงแล้ว
อันนี้โอนให้เพลงดีมากใช่ค่ะห้าสิบนะ
ตอนนี้เราก็มาเรียนคาบบ่ายก็คือคาบเทคโนโลยีรังสีวิทยา ก็มาเรียนที่ตึกพยาบาล
ต้องขออภัยด้วย Database พวกเราได้ใช้ไหมครับ
น้องมุ้ยอธิบายว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้างคะ
ไม่รู้เลย
อันนี้คือ
อันนี้คือจะกล่องสี่เหลี่ยม ใช่คืออันนี้
โอเคค่ะแล้วอันนี้ก็คือ
คืออันนี้
อันนี้ก็คืออันนี้ อันนี้ อันนั้นก็คืออันนั้น โอเคค่ะ จบ จบแล้วค่ะไม่มีสาระเลย
สำหรับต่อสายสัญญาณ เรียกว่าอะไรนะต่อรับส่งข้อมูล นะครับ
หลังเลิกเรียนเราก็จะมาดูหนังสือที่ห้องสมุดแบบอยากยืมหนังสืออ่านเล่น อันนี้ก็น่าอ่าน อ๋อเหรอ โอเค เราเรียนเสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำงานเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มานั่งรถตู้ของมอกลับบ้าน เราไปลง เอ็ม อาร์ ที ส่วนวินนี่ก็ลงหอเลยใช่ ตอนนี้เราก็มาเจอปามี่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนต้อง Happy Birthday ปามี่ค่ะ วันนี้วันเกิด
อุ้ยเหม่ง
twenty-first birthday ค่ะ
ดีใจค่ะ
ตอนนี้เราก็จะไปกินบัญชอนแล้ว
ร้องเก่งไหม
อยากสิ
ทำไมเธอต้องรู้มากกว่าฉันดิ
เธอเนี่ยบูลลี่ฉันแล้วเนี่ย พอจบ vlog
ฉันเออพอจะ
ไม่ vlog แล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็มากินบัญชอนกันค่ะ ก็คือมันจะมีแต่วิวเดิมๆ ก็คือวิวปามี่ เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนคบ
แล้วไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบก็ปิดไปเลย เออ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนัดกันมากิน
ฉัน ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะเธอ
เออ แล้วจะกินอะไรเนี่ยจะได้สั่งไหมเธอกินอะไร
สั่งจะจะอัด vlog ไม่สั่ง สั่งอะไรกันดีคะ
กินอะไร เนี่ยฉันต้องถอดแว่นก่อนฉันไม่สวย
เธอใส่แว่นแล้วน่ารัก
เธอมี
ไม่มีฉันแล้วแต่เธอ
อีกละ
โอเคมีนิดหน่อย
นะคุณเล่น
Cheers
อ่ะ
ต็อกบกกีคิมารีชีสค่ะ งา
อืม
อืม
ยืมันเหม็นอะ ปะเกินอะ เป็นตักโกกี
อืม
อืม
อร่อยไหม ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานต่อไปคือ ตอนนี้เราก็มาเดินช้อปปิ้งเพราะว่าปามี่จะเดินก่อนกินของหวาน
ใช่เพราะเราอิ่มมาก
เดินย่อยค่ะ
เมื่อกี้คือปอยอะไม่ช่วยกินเลย
อิ่มมาก ไม่จริง ฉันกินเยอะมาก นี่นะคะเอ้ย เหมือนแบบมารอแม่ช้อปปิ้งอ่ะ
แม่เลยเหรอ
อืม ปกติฉันไม่ค่อยช้อปปิ้ง
วันนี้จะพาปอยมาเลือกซื้อ ลิปค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูลิปแบบสีที่แบบคล้ายๆแบบนี้เลย เพราะเราอยากได้สีเดิม
ค่ะเราจะไปตามหา
แสงไม่ค่อยสวยเลย ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาให้ปามี่เปิดของขวัญที่ไม่ใช่ของขวัญปามี่นะคะ ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดปามี่ Happy birthday หลับตาแล้วก็หยิบ
หลับตาแล้วจะเปิดยังไง
หลับตาแล้วหยิบก่อน
พอฉันเห็น
ชอบไหม
เพื่อนๆจะเห็นเราเอาไปมองแล้ว ชิ้นแรกด้วยนะไม่ได้ได้ใช้ชิ้นเดียวนะเพื่อน
ไอ ให้ทายก่อนว่าคืออะไร ให้ทายให้ทายก่อนว่าคืออะไร
ๆรองเท้าเหรอ ให้เพื่อนดูก่อน แม่เขารักปอยเพื่อ
อะไรเนี่ย ชอบปะไม่ชอบเหรอ ชอบไหม
คนปอยน่ารักมากกับปามี่มาก
ชอบของขวัญไหมคะ
ชอบมากตกใจมากว่ารู้ได้ไง
คือเราอะทักไปถามพี่เปียวพี่ปามี่ว่าปามี่อยากได้อะไรแล้วเราก็เลยรู้เลยว่าปามี่อยากได้อะไรบ้าง เพราะว่าอยากซื้ออะไรที่มันแบบปามี่ใช้ได้จริงแล้วก็แบบมีประโยชน์
น้ำตาไหลแล้วปอยน่ารักมาก
ฉันอะคิดว่าเธอจะรู้เพราะว่าพี่เปียวถามแล้วพี่เปียวถามว่าไง
คือเราอ่ะเป็นพวกปรึกษากันเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ละพี่
แล้วชอบสีนี้ใช่ไหม
ชอบสีนี้
โอเค
ใช่แหละ
โอเคกินไอติมกันเออ มันก็ทำให้ happy ในทุกวันนั่นแหละ
นาตาชามาได้ไงเนี่ย เราเป็นนาตาชาเหรอ
คุยกับพี่สาวที่ร่วมแผนนี้ค่ะ
ตกใจมากอ่ะหนูอึ้งอ่ะแล้วหนูไม่สงสัยเลยนะ
ตอนนี้เราก็เสร็จจากเซ็นทรัลแล้วเราก็จะไปเมเจอร์เพื่อจะไปอาจจะไปดูหนังหรือว่าแล้วก็จะไปร้องคาราโอเกะ เหมือนเดิมเลยไปแต่ที่เดิมๆ
ถ้าทุกคนอ่ะ ไปดูคลิปเก่าก็ได้เหมือนกันได้เลย
จริงไปดูคลิปเก่าก็ได้นะคะ
แค่ไว้ก่อนอ่ะ
อะไร
Make it come true. Better doesn't know you like I do. I will never the good and bad. Know how to make
ไม่มีซัก
To me, you. And I used to think that I wasn't one enough. And I can't believe you're hurting me. I met you, girl, what a difference. Then you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said, stay away from Juliet. Can you please don't go? แต่ฉันเป็นคนต้องแฟนเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังหรือเธอลองมองไป มีที่ไหนกันคนนั้นอยากจะพูดพูดอะไรพูดไป I got my ticket for the long way round. ก็ซ้อมทำมันไปทุกวัน เพื่อจะได้ใช้กับเพื่อนสักวันและที่ทางที่ฉันจะได้เจอเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอ I'm in my bed, sitting talking to screen. The doctor said I'm diagnosed with sick. You are my painkiller. When my brain gets bitter, you keep me close. อยากจะรู้ฉันควรทำยังไงควรคิดถึงเธอแบบไหน
ก็คือตอนนี้ก็ปิดคลิปแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นคลิปอะไรชื่อหัวคลิปว่า
สำหรับวันนี้ก็คือเป็นคลิปที่พาปามี่ เอ้ย มาเที่ยวกับปามี่ในวันเกิดของปามี่ แล้วก็ตามใจปามี่หนึ่งวัน ตามใจจริงไหม
จริงสุดๆ Love you ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ปอยด้วยนะคะ จะได้มี subscriber เยอะๆปอยจะได้ทำคลิปต่อไป
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจเยอะๆค่ะ โอเค บ๊ายบาย